สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูประวัติของการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน ในสมัยแปลก พิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้มีความคิดที่จะจัดสร้างอนุสรณ์เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังรำลึกถึงความสามัคคีกลมเกลียวในชาติ และพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญของชาติ ตลอดจนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี้นำมาซึ่งความสถาพรแก่ชาติรัฐบาลจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมแต่การสร้างอนุสาวรีย์เมื่อพิจารณาที่เหมาะสมนั้น จึงเห็นว่าบริเวณถนนราชดำเนินที่กำลังมีการปรับปรุงอยู่ในขณะนั้น เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมประกอบกับขณะนั้นกำลังมีการก่อสร้างสะพานเฉลิมวันชาติในบริเวณเดียวกัน การสร้างอนุสาวรีย์จะยิ่งสร้างความสง่างามแก่บ้านเมือง รัฐบาลได้จัดการประกวดการออกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้ โดยแบบที่ได้รับรางวัลและนำมาจัดสร้างคือแบบของหม่อมหลวงปุ่ม มาลากุล วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเริ่มต้นขึ้นใน 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 เริ่มการก่อสร้าง กรกฎาคม พุทธศักราช 2482 โดยรัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการการก่อสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น เพื่อควบคุมกำกับการก่อสร้างโดยมีศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างและสิทธิเดช แสงหิรัญ เป็นผู้ช่วยปั้นอนุสาวรีย์ การก่อสร้างใช้งบประมาณทั้งสิ้น 250,000 บาท ในอนาคตอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะเป็นชื่อของสถานีรถไฟฟ้า2สถานีที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีม่วง ส่วนต่อขยายเตาปูนราชบูรณะซึ่งตั้งอยู่ใต้ถนนพระสุเมรุ ใกล้กับหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และรถไฟฟ้าสายสีส้ม ส่วนต่อขยายศูนย์วัฒนธรรมฐานบางขุนนนท์ซึ่งตั้งอยู่ใต้ถนนราชดำเนินกลาง บริเวณหน้าลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์และอาคารนิทัศน์รักโกสินทร์ รายละเอียดและสัญลักษณ์ของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นรูปหล่อลอยตัว ประกอบด้วยรูปเล่มรัฐธรรมนูญในสมุดไทย ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า สร้างด้วยทองแดง มีความสูง 3 เมตรหนัก4 กันตั้งบนฐานรูปทรงกลมด้านบนโค้งกลม ลานอนุสาวรีย์สูงมีบันไดโดยรอบ รอบนอกลานอนุสาวรีย์มีครีบทรงแบนอยู่สี่ทิศที่โครนรีบ มีภาพแกะสลักลายปั้นนูน และมีรั้วเตี้ยเกลียกั้นโดยรอบลานอนุสาวรีย์ รั้วนี้ใช้ปืนใหญ่โบราณจำนวน 75 กระบอก ฝังดินโผล่ท้ายกระบอกขึ้นมา เป็นเสาของโซ่เชื่อมต่อกัน โดยสัญลักษณ์ต่างๆภายในอนุสาวรีย์ประกอบด้วย ปีสีด้านสูงจากแท่นพื้น 24 เมตร มีรัศมียาว 24 เมตรหมายถึง วันที่ 24 มิถุนายน ซึ่งเกิดเหตุการณ์การปฏิวัติสยาม ผ่านทูลฉบับรัฐธรรมนูญ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดป้อมกลางตัวอนุสาวรีย์สูง 3 เมตรหมายถึงเดือน 3 หรือเดือนมิถุนายน ขณะนั้นนับเมษายนเป็นเดือนแรกของปีตรงกับเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยนั้น และหมายถึงอำนาจอธิปไตยทั้ง 3 ภายใต้รัฐธรรมนูญ นิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ ปืนใหญ่จำนวน 75 กระบอก ปากกระบอกปืนฝังลงดินโดยรอบฐานของอนุสาวรีย์ที่มีโซ่เหล็กร้อยไว้ หมายถึงปีที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เลข 75 เป็นเลขท้ายสองหลักของปี พุทธศักราช 2475 ส่วนโซ่ที่ร้อยไว้ด้วยกันหมายถึงความสามัคคีพร้อมเพรียงของคณะปฏิวัติ ลายปั้นนูนที่ชานครีบทั้งสี่เน้นถึงเรื่องราวการดำเนินงานของคณะราษฎรตอนที่นัดหมายและแยกย้ายกันต่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 พระขรรค์ 6 เล่มที่รายล้อมรอบป้อมกลางตัวอนุสาวรีย์หมายถึงหลัก 6 ประการของคณะราษฎร อ่านตรงชานปีกทั้งสี่ด้านเป็นรูปงูใหญ่ หมายถึง ปีที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย